สวัสดีครับ คนพันเลาะมื้อนี้มาไกลครับ เกือบถึงชายแดนเวียดนามเลย นี่ครับ จรวด คือท้องถิ่นเขาเอิ้นศรไฟครับ ตั้งแต่สมัยสงครามเวียดนามนี่ อยู่แขวงอัดตะปือครับ ตั้งใจมาบ่ไกลเลยครับ ออกจากแขวงมาตั้งเกือบ 30 หลักกว่านะครับ บรรยากาศดีครับ ติดเขาครับ ทำเลดี เป็นหยังสงครามเวียดนามเขาถึงมาตั้งอยู่นี่นะครับ นี่เป็นจรวด แล้วก็จะมีซากระเบิดนี่ ซากลูกระเบิดทิ้งอยู่
เจ้า
ตั้งแต่ยุคสงครามนะครับ อันนี้พาตามรอยสงครามเวียดนาม นี่เป็นลูกระเบิด ที่ยังคงหลงเหลืออยู่ โอ้ ลูกใหญ่หนาเลยครับ เหล็กอย่างหนาเลย อ๋อ นะครับ หัวระเบิด
โอ้
ที่เพิ่นถอดชนวนเรียบร้อย มีหลายครับ ซากระเบิดอยู่แล้วนี่ โน่นกองหนึ่ง อันนี้คือเป็นลูกที่แตกแล้ว นี่ จะเป็นซากลูกระเบิดนะครับ ซากลูกระเบิดตั้งแต่ยุคสงครามเวียดนาม อู้ อย่างหนาครับ หนาตึบเลย อู้ หนักตัวนะ เป็นพื้นที่ประวัติศาสตร์อีกที่หนึ่งครับ การเดินทางของเราในทริปนี้ นี่เพิ่นก็เอิ้นว่า ท้องถิ่นเพิ่นจะเอิ้นว่าศรไฟครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ่งข้างบน โอ้ เพิ่นล็อกไว้ตัวนะ ขออนุญาตข้ามเด้อ ล็อกก็ได้
<laughs> นี่เป็นเมืองสานไซเนาะ บ้านสมบูรณ์ เป็นลูกศรไฟแต่สมัยสงครามโลก
เพิ่นก็ถอดชนวน ถอดหยังเรียบร้อย
เฮาก็ได้มาฮอดเนาะ สมใจเพิ่นอยากมา มื้อนี้พาเพิ่นมาให้ทัวร์ ให้ทัวร์
โอ้ ลูกบักใหญ่เลยครับ
สี่แขวงภาคใต้
เพิ่นย้ายมาไว้นี่บ่เจ้า หรือว่าอยู่นี่
บ่ อยู่นี่แต่เดิมแล้ว อยู่นี่แต่ใดมา เพิ่นบ่ได้ย้าย
ครับ ลูกบักใหญ่ ตั้งแต่สงครามเวียดนามครับ สงครามอินโดจีน เพิ่นก็ประวัติ เดี๋ยวผมสิย่างเลาะหาเบิ่งให้
เป็นของรัสเซียมั้ง ศรไฟ เฮาก็บ่ฮู้ประวัติซื่อๆ มีแต่ว่า
ข้างหน้ามีประวัติบ่เจ้า
บ่ บ่มี เพิ่นบ่ได้เขียนไว้
เขาก็
มาเบิ่งนำกัน
เบิ่งนำกันครับ
ผู้ใดอยากมาเที่ยวก็มาเนาะ
ออกจากตัวเมืองอัตตปือมาประมาณ20-30 ลักนี่แหละครับประมาณนี้
ถึง76หลัก
ประมาณนี้แหละ จะอยู่ข้างทางเลย
จากเมืองซานไซเขามันได้ตัวเมืองซานไซ เมืองซานไซ
นะครับตรงนี้ก็จะมีลูกระเบิดอีกลูกนึง ซากที่ยังหลงเหลืออยู่ครับ เป็นลูกระเบิด ลูกใหญ่ครับซ้ำคน อู้
เจ้าถ่ายรูปไปค่อยแน่ พอแล้วไปจับไปบาย
ยังหนักเลย นะครับ
พอแล้วขึ้นไปถึงไปถ่ายรูป
พาขึ้นไปเบิ่งใกล้ๆขึ้นไปได้อยู่ด้วยเนาะ
ได้ ใช่ได้
นะครับพาเขามาเบิ่งใกล้ๆ โอ้ลูกใหญ่ครับ ครับ เป็นของสงครามที่เพิ่นลากมาแล้วเพิ่นบ่ได้ยิงออกไป ก็เลยตกค้างไว้อยู่นี่เพิ่นก็เลย มารักษาถอดชนวนเบิ่ง มีกลไกอย่างข้างในนะ โอ้หลายอย่างครับเบิ่งจากมองมาแตกกลไกมีหลายอย่าง ลูกใหญ่เลยครับ เทียบกับคนนี่โอ้
พอแล้วถ่ายรูป
เดี๋ยวถ่ายรูปให้เพิ่นจะค้าวกันครับ
มาฮอดเนาะผู้ใดอยากมาเบิ่งก็มาเบิ่งเด้ออันนี้เป็นลูกศรไฟไหม
หรือว่าจรวดยุคสงคราม
สมัยสงคราม
อยู่ไซก็เจ้าที่อยู่นะ
อยู่เมืองซานไซ บ้านสมบูรณ์ มาฮอดนี่ มันจะออกจากตัวเมืองอัตตปือ แข่งอัตตปือหน่อยนึงไก่ประมาณ10 ปลายกิโลนี่แหละหรือ20 กิโลนี่แหละอาจจะมาฮอดปั๊บเราก็จะเห็น เข้ามาในตัวเมืองมันจะมีป้ายใหญ่เพิ่นอยู่ในหาดเพิ่นจะเขียนเมืองซานไซ แต่ก็มาฮอด
ทีนี้นักท่องเที่ยวแวะวุฒ
เพิ่นก็มาหลายอยู่
มันใกล้มาเทศกาล
คนก็จะอันนี้
ครับ จะอยู่ติดถนนเลยครับเส้นจาก
มาก็จะเห็นเลย
ไออัตตปือไปเวียดนามเลย ไปเวียดนามได้บ่เส้นนะ
มันจะออกจากเซกองไปอีกเส้นนี้ออกไปเซกองก็ได้
นะครับเป็นสอนไฟ มาเบิ่งซากริ้วรอยระเบิดครับนี่ลูกระเบิด ที่เพิ่นถอดชนวน
ผู้ใดอยากมาก็มา
อยู่ติดถนนเลยครับ
เขื่อนเซขมาน
เขื่อนเซขมาน
จะสิไปทางนี้ไหม ตอนนี้เขาก็ต้องออกเขาก็ต้องทดสอบเนาะ จะออกไปมองใดอีก
นะครับ นี่ป้ายกันสวนสาธารณะลูกศรไฟ ที่เมืองซานไซ นะครับ บรรยากาศ
ความรู้ก็สิประมาณนี้แหละเพราะว่ามันบ่มีผู้ใดสิมา
รอบๆ
เล่าให้ฟังเนาะ
มันบ่มีไผ <laughs> เล่าประวัติให้ฟังก็จะ
เราก็เลยบ่รู้หลาย
ผมก็ย่างหาจนอ้อมแล้ว
คันสิเว้าไปมันก็ย้านบ่ถูก
นะครับเดี๋ยวพาย่างไปอ้อมไปเบิ่งซากระเบิดลูกระเบิด
มันมีน้ำตก น้ำตก ตาดจอนี่ไปทางนี้ตาดจอนี่ไปนิดหน่อยก็ฮอด
ซากรถถังนี่อยู่ไสเจ้า
หนองฟ้า อยู่หม้องใดละหนองฟ้า บ่รู้คือกัน
หนองฟ้าโอ้หนองฟ้าไอ้ที่นั่นมันว่าเมื่อเช้านี่เด้
หม้องใด
หม่องที่ว่าเป็นหนองใหญ่ๆลึกๆนะ
เออนั่นแหละ นี่เด้นี่
หนองฟ้า นี่ครับจะมีหม่องนึงซากรถถังแต่ผมก็บ่รู้ว่าอยู่ไสเนาะผมก็ มาได้แค่นี้ นะครับซากระเบิด
คลิปหน้าสิพาไปทัวร์หม้องใดต่อเดี๋ยวเบิ่งนำกัน ว่าจุดหมายของเราสิฮอดไสอีก
นี่ครับซากลูกระเบิด
ติดตามตอนต่อไป
เพิ่นก็กำลังเก็บรวบรวมครับผมคิดว่าเพิ่นอาจจะเก็บรวบรวมเพื่อเอามาตกแต่งสถานที่ แต่หลายครับมีแต่ลูกใหญ่ๆ เหล็กย่างดีครับขนาดสงครามหยุดไปจากแม่นจากปีเรายังแข็งปกอยู่คือเก่า นู่นลูกหนึ่งครับ ลูกนี้ยัง หนักเลยลูกนี้ผมจับเบิ่งยังหนักเลยแหละ อีกหนึ่งลูก เพิ่งข้างในนี้เหล็กอย่างดีเลย หนาตึบยกโอ้ดึงกับบอติง นะครับ ลูกบักใหญ่เลย ซากแบบนี้ก็เห็นหลงเหลือหลายครับในสปป.ลาวนักท่องเที่ยวเพิ่นก็ทยอยมา ครับ เดี๋ยวเราต้องเดินทางต่อแล้วเราไปใส่ต่อเดี๋ยว จะ นั่นเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราจะได้ไปต่อแล้วไปแค่นี้ก่อนครับเจอกันเที่ยหน้า ขอเดินทางต่อก่อน
ไปเบิ่งน้ำตกตาดบ่
ไกลวะ
นี่เด้ใกล้ๆนี่
พอดอกสิคำ
ไปขนาด
นะครับขอไปแค่นี้ก่อนครับ